ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาแล้วจ้ะพี่น้อง กลับมาจากไอ้วัดไทยแล้วจ้ะพี่น้อง กลับมาแล้วกะ พี่น้องเอ้ย เล็กได้หยังพี่น้อง ไปได้ปลาหมึกพี่น้อง ไปได้ปลาหมึกมาสองไม้ มันแพงหลายจ้ะพี่น้อง มันแพงหลาย เล็กก็เลยซื้อเอาแค่สองไม้หนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ไม้นี่ 25 โคนจ้ะพี่น้อง 25 โคน แล้วก็ได้น้ำจิ้มอันนี้มานำจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเอ้ยจ้ะ เอาใส่หลังรถมาทั้งจ่ม ทั้งจ่มพี่น้องจ้ะ พ่อใหญ่ลาวจ่ม กลิ่นมันไอ้นี่ กลิ่นมันเหยอยู่ในรถเนาะจ้ะพี่น้อง แตวแตวนางเอกจ้ะพี่น้อง น้องจ้ะ ทุเรียนจ้ะพี่น้อง พี่น้องฮู้บ่ว่ามันราคาเท่าใดนี่จ้ะพี่น้อง ด้วยความที่ว่าบ่ได้กินดนอีหลีจ้ะพี่น้อง เล็กบ่ได้กินดนแล้ว พ่อใหญ่จนว่าป๊าดว่าซั่น เจ้าคือกล้าซื้อว่าซั่นจ้ะ ไอ้พี่น้อง กล่องนี่กล่องละ 250 จ้ะพี่ เอ้ย 260 โคนจ้ะพี่น้อง 260 โคน แต่ถามว่ามันดี มันก็บ่น่าเสียดายเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเล็กก็บ่รู้ว่ามันโอเคบ่จ้ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เฮาแกะเลยนะจ้ะพี่น้อง เล็กย้านมันบ่เป็นตาอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ก็กินไปเนาะจ้ะพี่น้อง มันได้ซื้อมาแล้วจ้ะ มันได้ซื้อมาแล้ว เล็กก็ไปได้ สิให้พ่อใหญ่ซิมอยู่จ้ะพี่น้อง เล็กสิให้พ่อใหญ่ซิมนำจ้ะ แล้วก็เล็กไปได้ปลาหวานมาถุงหนึ่งจ้ะพี่น้อง ปลาหวานมาถุงหนึ่ง ปลาหวานไอ้นี่ ปลาหวานถุงนี่ 150 โคนจ้ะพี่น้อง 150 โคน กะเอามาไว้ทอดกินกับตำบักหุ่ง ตำบักแตง ตำแจ่วเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เล็กไปเห็นเล็กก็เลยซื้อมาเอาถุงหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะมาฮอดบ้านเล็กกะเก็บภาพบรรยากาศไอ้รอบๆวัดมาให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง แต่แดดฮ้อนคักจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้แดดฮ้อนคัก มาพี่น้องจ้า มากิน <laughs> สองไม้หนึ่งก็กินจ้ะพี่น้องจ้า โดนๆกินเทื่อจ้ะพี่น้อง กะสิแซ่บอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง โดนๆกินเทื่อ เล็กบ่ได้กิน เล็กบ่ได้กินอีหลีจ้ะพี่น้อง บ่ได้กินอีหลีจ้ะ แซ่บๆ พี่น้อง บ่มีกระดาษทิชชู่ น้ำจิ้มออกเค็มจักหน่อยพี่น้อง โอ้ เผ็ดถึงใจเลยจ้ะ ได้ไหม One try. มันก็หยาบแท้พี่น้อง เห็นแล้วอยากกินก็ซ้ำนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง กินเพราะเหยอยากเนาะ กินเพราะเหยอยาก เดี๋ยวเล็กสิให้พ่อใหญ่กินทุเรียนเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวไปเอากระดาษทิชชู่ จ้าพี่น้องจ้าเล็กสิให้พ่อใหญ่ซิมเบิ่งเบิ่งเด้อว่าเลาสิเป็นจั่งใดเลาบ่เคยกินจักเที่ยจ้ะพี่น้องเลาบ่เคยซิมจักเที่ยเล็กสิให้เลาซิมเบิ่งจ้ะ Baby, this better
Mm-hmm.
to try. I look the best for you.
Mm-hmm.
โอ้มันก็น่ากินอยู่นะจ้ะพี่น้องจ้ะเอาให้เราซิมอันน้อยๆก่อนเอาละลีกนะ
Mm-hmm.
How is taste? Yeah, take this one better. How is taste? This? How? Not good. You don't like? No, just say if you don't like, I will say
The last piece was better.
better, yeah.
Mm.
Mm.
This one. Oh my God.
อ่านะ give to me. เอ้ย แพง โอ้ย ไปหาทิ้ง expensive one. พี่น้อง ดีใจถ้าพ่อใหญ่บ่มัก เล็กสิได้กิน เย้ How is
I can eat it better.
You can eat, but so yeah, it's
Nothing special.
nothing special.
Mm.
แซ่บ Oh my God, that's so good. แซ่บพี่น้องแซ่บเนาะเดี๋ยวเล็กไปกินปลาหมึกต่อก่อนเดี๋ยวเล็กจังสิมากินทุเรียน You don't like it?
No. <coughs>
Take.
You can buy like this. โอ้สรุปแล้วกินสิกินของหนูเด้นี่สิกินของเล็กเด้นี่น้ำตายแล้ว อย่ามักเด้อบ่แซ่บดอก
แซบแซบ
เนาะ
แซบเบลลี่
แซ่บอีหลีว่าซั่นพี่น้อง ตายแล้ววันนี้
Mm, Worst.
What?
Jag försöker verkligen tycka om det här.
อืม
Mm.
You think แต่แซ่บบ่ ทั้งกินทั้งคิดพี่น้องเอ้ยทั้งกิน ทั้งคิด
Jag försöker fundera.
เนาะ Ingen fara älskling om du tycker inte om du behöver inte.
Nej, men. Mm.
แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้ก่อนไปกินปลาหมึกก่อน เดี๋ยวเล็กมาลุยไหมกินปลาหมึกโอ้ยแมงวันนี่ก็ได้พี่น้องแมงวันนี่ก็ได้พี่น้องมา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 กินยกสองจ้ะยกสองกินซ้ำนี่ละมือนี่จ้ะพี่น้องจ้ะเล็กกลับมาตะพุ่นโอ้ยไออันนี้ติดแขวเล็กพ่อใหญ่เราว่าเราก็กินได้อยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่ากับบ่ถึงกับมักเนาะจ้ะแล้วแต่ว่าเราก็ซิมให้เล็กอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะซิมให้เล็กอยู่ดีแล้วล่ะพี่น้องเรากินน้ำเล็กเราบ่มักน้ำเล็กคันกินได้พี่น้องเอ้ยกินบ่ทันแท้จ้ะกินบ่ทันแล้วแท้พ่อใหญ่น่ะพี่น้องจ้ะคนไทยหลายหลายพี่น้องเล็กปิดไว้ก่อน เดี๋ยวแมงวันสิมาตอมให้เล็กไปไหว้พระจ้ะพี่น้อง ปีนึงเล็กไปเที่ยนึงจ้ะปีนึงไปเที่ยนึงปรากฏว่า ตอนแรกเล็กบ่ได้คิดได้ว่าสิเพิ่นสิมีงานบวงสรวงอิหยังจ้ะพากันไปกับพ่อใหญ่ก็ไปเล็กไปซื้อดอกไม้ซื้ออันนั้นก็ไปไหว้ธรรมดาจ้ะพี่น้องบาดพ่อขี่รถเขา เข้าปากทางพี่น้อง รถเต็มเลยจ้ะ แล้วก็มีดนตรีจ้ะพี่น้อง มีดนตรีไอ้นำบ้านเฮาเนาะจ้ะ <laughs> นำบ้านเฮาคือแบบว่ามีงานมีการจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเวลาเล็กสิเฮ็ดไอ้วิดีโอ มันก็บ่มี มันบางช่วงบางตอนน่ะ ถ้าเวลาเพลงมันอันนี้เล็กก็สิ มันก็บ่มีเสียงจ้ะพี่น้อง เฮ็ดคลิปลำบากอยู่จ้ะ เพราะว่าก็ย้านติดลิขสิทธิ์เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ มา เอิ้นแล้วเอิ้นอีกจ้ะพี่น้อง โดนๆ กินเทื่อ เสียงอิหยัง หยาบอยู่พี่น้อง ทั้งกินทั้งจ่ม โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เล็กเอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง ไอ้นี่ล่ะ มีแนวมาอ้างส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ได้กินทุเรียนแล้วจ้ะพี่น้อง ถามว่ามันแพงบ่ มันก็แพง แต่ว่าโดนๆ เฮากินเทื่อมันก็คุ้มจ้ะพี่น้อง มันก็คุ้ม โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ